นี่ปลานี่มัน เฮ้ย ปลานี่มัน นี่ปลานี่มัน เฮ้ย ปลานี่มัน ไม่ตายที่นะอย่างอย่างกระเด็ดกระเดิดกันเลย อย่างกระเดิดกระเดิดไม่ตายที่ ต้องลุกถึง
ไม่เคย
อันนี้มันถึงแล้วดิ
มามามาแต่ดิ เออมาต้นมาต้นป่าต้นเคยเห็นมั้งไหมเนี่ย
มา
ใช่เดี๋ยว
โอ้
ตั้งแต่อายุเกิดอยู่ไม่เคยเห็นเลยไหม เออเห็นกัน
อืมเป็นมังเลย
มาหลายสิบปีเนาะ
มา
ปลา ปลาบุกยักษ์ ปลาบัวปลา ปลาบุกยักษ์ ปลาบุกยักษ์ อันนั้นเป็นเลยนะเด้อ นั่นเป็นเลยนะ
อ่าได้ที่ผมบอก
ฮะ ยังไม่ตายที่
ผมนัด
ช่วงหลก
ไอ้ผม
ช่วงหลเจ็ด
รุ่น
อันนี้เรียกว่าแกเล่ในตัวตัดของญี่ปุ่นมันจับได้
อืม
ปลา เล่นอ เออ เออ
ได้มายังไงครับ
อ่าเมื่อเช้าออกไป วางอวนปู
อืมครับ
ก็มันติดขึ้นมาก็นึกว่าเป็นปลาเก๋าธรรมดา
ครับ
พอพอติดขึ้นมาก็แบบตะลึงก็ไม่เคยเห็นตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็น <laughs> นี่ครับเป็นตัวแรกที่ได้
อืมแล้วถามคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเขาว่ายังไงบ้างชาวประมงเก่าแก่
โอ้
เขาเคยเห็นไหมครับ
แกบอกว่าไม่เคยเห็น
อืม
เลยไม่รู้ว่าปลาอะไร
แล้วดูหน้าตานี้มันมันตรงไหนที่ว่าเราว่าแปลกที่สุด
อืมตั้งก็ไม่เคยเห็นนะน่าจะตั้งตัว <laughs> ไปตั้งตัว
อืมอืม โอเค
อืม
คือวันที่เราไปวางไปวางแถว
ออกก็ปลามันเจ็ดแปดสิบปีแปด
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เลย
แปดเจ็ดแปดสิบอะ
เคยเห็นบ้างไหมปลาแบบนี้
ไม่
จริงเหรอ
ไม่เคยนี่
เออเป็นเป็นครั้งแรกกันนั้น
นี่เพิ่งเห็นนี่กันเลย
อ่า คิดว่ากินได้ไหมปลานี้
อ่า
คิดว่ากินได้ไหม
ฮัลโหลก็ว่าไม่ถูก
เออเออ
มีตั้งแต่ จำความได้นะครับไม่เคยเห็นเลยนะครับ
อืม
นี่แหละครั้งแรกของ ชีวิตก็ว่าได้
ครับ
<laughs> ครับ
แล้วจากที่เราไปสืบหาข้อมูลมานี้น่าจะเป็นปลาอะไรเท่าที่รู้รู้มา
ที่ที่สืบสืบดูก็รู้สึกว่ามันเป็นปลาของต่างประเทศนะครับ
อืม
เห็นเคยดูในอะไรล่ะในสารคดีอะไรพวกนี้บอกว่ามาจากญี่ปุ่นน่ะ
ครับครับ
ก็ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืมแต่ถ้า
แต่ก็คิดว่า
ถ้าที่ออกหาปลา
เราดูส่วนหลังก็ปลาเก๋า
อืม
ฮะคล้ายๆปลาเก๋าแต่มันมีสามสามแฉกหางก็มันมีสามแฉก
อืม
แล้วก็ที่ตะครีบมันก็มีที่ปิดตะครีบมันไม่เหมือนกับเอ่อเหือกมันไม่เหมือนกับ
อืม จะเอาไปประกอบอาหารได้ไหมครับ
อ๋อได้ลักษณะนี้ไม่มีปัญหาหรอก
อืม
ถ้าว่าหนึ่ง เราเราถูกแล้วมันไม่มีพิษมันไม่มีหนามแล้วก็มันไม่ออกยาง
อืม อืม
ปกติแล้ว ปลาที่มีพิษที่กินไม่ได้ เราไปถูกปั๊บมันจะมียางออกมาแต่นี่ดูแล้วทั้งตัวนี้น่าจะกินได้นะครับ น่าจะอร่อยด้วยน่าจะมันด้วยเนื้อดูดูที่ท้อง
อืม